สวัสดีครับมาพบกันเช่นเคยนะครับกับผมพ่อวัฒนาเกษตรออนไลน์นะครับ ในบรรยากาศแรงๆนะครับมื้อนี้พาพี่น้องมาชม การไถ มันสำปะหลังนะครับนี่ครับ คือบ้านเฮาเอิ้นสวนมันนะครับนี่ครับ สวนมันนะครับนี่ครับ ตอนนี้ก็ราคามันก็ อยู่ที่สามบาท สามบาทกว่าๆแล้วครับ ตอนนี้ครับบางร้านก็สามบาทสิบบางร้านก็สามบาทสิบห้าหรือยี่สิบนะครับประมาณนี้นะครับ กับผมพ่อวัฒนาเกษตรออนไลน์นะครับพาพี่น้องมาชมการไถขุดมันสำปะหลังนะครับ มันอินทรีย์ <laughs> มันอินทรีย์ชีวภาพนะครับ ใส่โฟทีนะครับหญ้าก็หลายแหน่น้อยหนึงนะครับนะครับ นะครับโอ้โหพนักงานก็มีนะครับ นะครับพนักงานนะครับก็สามสี่คนห้าคนนะครับกลับเมื่อแล้วก็มีครับ เออไปรับลูกรับเต้าก็มีครับ เพราะว่าบรรยากาศแรงๆนะครับ อ่ามากับผมพ่อพอกับผมพ่อวัฒนานะครับนี่ครับนี่ครับโอ้โหนี่ครับ ใส่ผ้าแยงนะครับ ใส่ผ้าแยงนะครับเอารถยกเอานะครับนี่ ใส่ผ้าแยงเอารถยกเอานี่ครับ เพื่อฟันใส่ผ้าแยงนะครับ <coughs> ฟันใส่ผ้าแยงเอารถยกเอานะครับคู่มือนี่คนไม่ได้แบกนะครับ เพราะว่า ใส่รถยกนะครับนี่ครับ ใส่รถยกนะครับนี่ครับ นี่มันกับหัวใหญ่ๆนะครับนี่กำลังฟันนะครับนี่ครับ กำลังฟันนะครับนี่
หัวใหญ่จังหน่อย
นะครับนี่ นี่ครับหัวใหญ่ๆนะครับนี่ครับ พนักงานขับรถก็มีนะครับ ขับรถก็มีฟันก็มีนะครับนี่ครับพามาชมในบรรยากาศ อ่าแรงๆนะครับกับผมพ่อวัฒนาเกษตรออนไลน์นะครับนะครับ ผมพาพี่น้องมาเขาให้นะครับ นี่ครับ นี่ครับตัวนี้ก็ขึ้นไปแล้วแหละก็มีครับ ขึ้นไปแน่แล้วก็มีนะครับ แต่ยังบ่ทันเต็มรถนะครับนี่ครับ เสือโพเงินโพทองนะครับ นี่ครับเสือโพเงินโพทองนะครับ นี่ครับมันสำปะหลังนะครับชมนะครับ โอ้เกือบเต็มรถแต่บ่เต็มนะครับเกือบเต็มแต่บ่เต็มนะครับ เกือบเต็มแต่บ่เต็มนะครับ นี่ครับ เอ่อก่อนอื่นก็ขอบคุณแฟนๆ เอฟ ซี นะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่อวัฒนาเกษตรออนไลน์นะครับบ่ว่าจะเป็นประเทศลาวก็ดีประเทศไทยก็ดีนะครับ หรือกัมพูชาก็ดีนะครับ ผมพ่อวัฒนาเกษตรออนไลน์ก็ขอบคุณล่วงหน้านะครับสำหรับผู้ กดไลค์กดแชร์นะครับนะครับ เอามาเบิ่งมันอินทรีย์นะครับโอ้โหหยามก็มีแน่นะครับ <laughs> มันอินทรีย์นะครับนะครับ มาเบิ่งบรรยากาศสดๆนะครับตัดละมันนะครับ นะครับมันใช้โฟทีนะครับหัวใหญ่นะครับ นี่แปลงนี่ก็ อ่าหาไรนะครับนี่ครับนี่ เป็นนี่ก็หาไรนะครับนี่ครับใช้โฟทีนี่ครับ โฟทีหนึ่งซองหกร้อยบาทนะครับสามซองหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับ หรืออีกได้หนึ่งกล่องนะครับมีอยู่สิบซอง สี่พันห้าร้อยบาทนะครับส่งถึงบ้านรอรับได้เลยนะครับเก็บเงินปลายทางนะครับ หรืออยากได้อะมิโนแบ็กขวดเล็กนะครับอะมิโนแบ็กขวดเล็กก็ หนึ่งขวดเล็กก็หกร้อยบาทนะครับหรือจะได้ขวดใหญ่นะครับหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทนะครับ อ่าหรืออยากได้อ่า โฟทีบูสเตอร์นะครับฉีดมาได้ใหญ่มองหันนะครับฉีดมาได้ใหญ่มองหันนะครับใหญ่ไม่เกรงใจเมียนะครับโฟทีบูสเตอร์นะครับ อ่า สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะครับขวดหนึ่งนะครับราคาก็หกร้อยห้าสิบบาทส่งถึงบ้านรอรับได้เลยนะครับเก็บเงินปลายทางนะครับ กับผมพ่อวัฒนาเกษตรออนไลน์นะครับ เบอร์โทรก็ศูนย์ เก้า แปด หก สอง หก เก้า หนึ่ง หนึ่ง หกนะครับ พ่อวัฒนาเกษตรออนไลน์นะครับเก็บเงินปลายทางนะครับนี่ครับ นี่ครับโอ้โหนี่ครับขี่สเล้งก็มีนะครับนะครับขี่สเล้งก็มีโอ้โหนี่ครับ ขี่สเล้งก็มีนะครับนี่ครับ เออ คนโฟที
ต่างดาว
เออคนโฟทีนะครับนี่ครับ อ่า แปลงนี่ก็ขุดมาแล้วนะครับผมครับแปลงมันก็มีนะครับผมครับแปลงมันยังขุดไม่บ่แล้วนะครับนี่ครับ นี่ครับ <coughs> บรรยากาศแรงๆนะครับโอ้โห หิวของพลุงพลุงพุ่งพังมากนะครับบ่ฮู้ว่า มีอีหยังแน่กับบ่ฮู้นะครับ เออสงสัยจะน้ำ เปลี่ยนนิสัยแน่ก็มีแม่นบ่หรือจังไดหรือว่าเออ เออครับโอ้โหแม่นเบิดบ่จะเป็นน้ำแข็งนะครับบ่จะเป็นน้ำ เออบักทั่วอิหยังนะครับเออเออเอาปกไว้ก่อนเออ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 ครับ เออครับนี่ครับ ผมก็ขอบคุณแฟนๆ เอฟ ซี นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่อวัฒนาเกษตรออนไลน์นะครับ นี่ครับ เอ่อ นี่ครับเบิ้งเสือโฟทีนะครับ หนึ่งสองหกร้อยบาทนะครับโฟทีนะครับหนึ่งสองหกร้อยบาทนะครับสามซองหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับหรืออีกได้หนึ่งกล่องนะครับหนึ่งกล่องมีอยู่สิบซองนะครับ สี่พันห้าร้อยบาทนะครับส่งถึงบ้านรอรับได้เลยนะครับเก็บเงินปลายทางนะครับ เอ่อหรืออยากได้โฟทีบูสเตอร์นะครับนี่ครับโฟทีบูสเตอร์ ฉีดมังได้ใหญ่มังหันนะครับฉีดมังได้ใหญ่มังหันนะครับใหญ่ไม่เกรงใจเมียนะครับใหญ่ไม่เกรงใจเมียนะครับนี่ครับเอ่อ หรืออยากได้สูตรระเบิดหัวมันสำปะหลังนะครับอะมิโนแบ็กนะครับขวดเล็กก็หกร้อยบาทนะครับ ขวดใหญ่ก็ อ่า พันเจ็ดร้อยบาทนะครับ ส่งถึงบ้านรอรับได้เลยนะครับเก็บเงินปลายทางนะครับหลายคนก็ถามมาว่าอ่าโฟทีมันใส่กับอิหยังได้แน่นะครับนะครับ บ่ว่าจะเป็นชุดข้าวล้นนานะครับนี่ครับข้าวล้นนาก็มีนะครับนี่นี่ครับข้าวล้นนานะครับ ใส่ อ่า ใส่ห่วงมันอ่าดกมันหนานะครับนี่ครับให้ห่วงมันดกมันหนาไม่ไม่ร่วงง่ายนะครับนี่ครับ กับผมพ่อวัฒนาเกษตรออนไลน์นะครับนี่ครับ สนจิตสนใจสินค้าตัวใดก็สั่งจองได้นะครับ อ่า สนจิตสนใจสินค้าตัวใดก็สั่งจองได้นะครับหรือบ่เข้าใจก็โทรมาสอบถามก่อนก็ได้นะครับ โทรมาสอบถามก่อนก็ได้นะครับ ว่าตัวนี้มันใส่แบบใดว่าตัวนี้มันใส่แบบใดนะครับนี่ครับกับผมพ่อวัฒนาเกษตรออนไลน์นะครับ สนใจสนใจก็โทรสั่งจองได้นะครับ บ่เข้าใจก็โทรสอบถามได้นะครับเบอร์โทรก็ศูนย์เก้าแปด หกสองหก เก้าหนึ่งหนึ่งหกนะครับพ่อวัฒนาเกษตรออนไลน์นะครับ ถ้าสนใจโฟทีนะครับโฟทีหนึ่งซอง หกร้อยบาทนะครับสามซอง หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับหรือจะได้หนึ่งกล่องนะครับ มีอยู่สิบซอง สี่พันห้าร้อย บาทนะครับแถมเสื้อหนึ่งตัวนะครับเก็บเงินปลายทางนะครับ ส่งถึงบ้านรอรับได้เลยนะครับเก็บเงินปลายทางนะครับ ผู้ใดสนใจก็โทรสั่งจองได้นะครับหรือบ่เข้าใจก็โทรสอบถามก่อนก็ได้นะครับ เบอร์โทรก็บอกไม่นะครับศูนย์ เก้า แปด หก สอง หก เก้า หนึ่ง หนึ่ง หกนะครับพ่อวัฒนาเกษตรออนไลน์นะครับ ผู้ใดสนใจสนใจก็โทรสอบถามก่อนนะครับก่อนอื่นก็ขอบคุณแฟนๆ เอฟ ซี นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่อวัฒนาเกษตรออนไลน์นะครับบ่ว่าจะเป็น ประเทศลาวก็ดีนะครับหรือกัมพูชาก็ดีนะครับ บ่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคกลางนะครับภาคอีสานนะครับ ผมพ่อวัฒนาก็ ขอบคุณล่วงหน้านะครับ ที่ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้ ผมก็ไว้สำนีก่อนครับเอาไว้พบคลิปหน้าครับโชคดีมีชัยสวัสดีครับ